สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ยกยิงมีอยู่3กระบอกนะครับ แล้วก็มี ปืนศูนย์ทรงมือสอดนะครับ อยู่1กระบอกนะครับ แล้วก็มี ผายิงหนูนะครับ อีก4ลำนะครับ เราเตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้ ผายิงหนูนะครับ ชุดนี้ความยาวจะอยู่ที่90เซนนะครับ จากด้านปลายจนถึง ท้ายเลยนะครับ ไม้ประดู่นะครับ นี่ก็เป็นยกยิงรางอลู ยกยิงรางไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ แล้วก็เป็นยกยิง ไม้กระพี้เขาควายรางมะค่าแต้นะครับ ลำสุดท้ายจะเป็นทรงมือสอด ปืนศูนย์นะครับ นี่นะครับ ก็มาให้ชมผลงานนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ยกยิงราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,200 นะครับ เป็นไม้ประดู่ ถ้าเป็นไม้ กระพี้เขาควายรางไม้ฝังทองเหลือง ก็จะอยู่ที่ 3,200 นะครับ ถ้าเป็นประดู่ทั้งลำจะอยู่ 2,700 นะครับ ถ้าเป็นยกยิงรางอลูมิเนียมนะครับ จะอยู่ที่ 2,200 นะครับ ส่วนปืนศูนย์ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ นี่นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ 5,400 นะครับ นี่ลูกค้าเพิ่ม ออปชั่นนะครับ ใส่ปีกทำสีแกะลายนะครับ แล้วก็น็อตสีนะครับ ใส่ล็อกปีกล็อกใต้ปีกนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นตามออปชั่นนะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ผายิงหนูนะครับ ราคาเริ่มต้น จะอยู่ที่ 1,090 บาท ยังไม่รวมส่งนะครับ ลำนี้ลูกค้าฝังทองเหลืองนะครับ ลำนี้นะครับ เอาเป็นรางฝังทองเหลืองนะครับ เพิ่ม250นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ฝังทองเหลืองราคาจะอยู่ที่ 1,090 บาท ฝังทองเหลือง เพิ่ม250นะครับ ก็ใส่ให้ครอบไกสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ ไม้ประดู่แดงนะครับ ลูกค้าโอนมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็แถมลูกดอกให้2ลูกนะครับ นี่นะครับลูกดอก แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ แบบงานก็ประมาณนี้นะครับเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการแกะ checker ก็เพิ่มได้นะครับเพิ่ม400 บาทนะครับ ก็ใช้เวลาแกะ ประมาณครึ่งวันนะครับเก็บวันเลยนะครับครึ่งวันไม่น่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าแกะช้ามาก สนใจผายิงหนูก็สอบถามมาได้นะครับ งานสั่งทำ3-5 วันนะครับ ส่วนยกยิงรางอลูมิเนียมนะครับ งานสั่งทำตอนนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ยกยิง รางไม้นะครับก็จะอยู่ที่คิวอยู่ประมาณ1 เดือนนะครับประมาณนี้นะครับ รางไม้ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะงานก็จะช้านะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ID Line 0955026338 นะครับเป็นเบอร์ ID Line นะครับ ID Line ตัวนี้อีกตัวนึงครับ นี่นะครับ @929WGRRM นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับหรือโทรมาสอบถามได้เลยเบอร์นี้เลย 0929462599 นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ความยาวรางความยาวปีกระยะชัก ต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับเป็นงานสั่งทำนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คจัดส่งให้นะครับ ส่งวันนี้ก็อีก 2-3 วันนะครับถึงนะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ